กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาครับผมใครที่ขอเกมหนูแห่งโชคลาภมันเข้ามาครับผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะจ๊ะ ขอยาวมาเริ่มด้วย bet ละ200กันไปก่อนเลยจ้ากับ30หมุนนะเนาะ เปิดเทอร์โบกันไปครับผมหนักๆเน้นๆเผื่อได้เผื่อเข้าเผื่อโดน ไปกันก่อนไปกันก่อน มาดิยังไงกันต่อ ไหลไหล ตามน้ำไป โอ้โหดูดยับเลยว่ะ เติมมา 30,000นะผมมีในเกมอีก 3,000 จะได้มาอีกนิดครับท่านจังหวะนี้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะตังในกระเป๋ากูเนี่ยได้อยู่นะ จัดกันไปอีกครับท่าน มายังไม่เข็ดยังไม่ราบ600ได้อยู่ บับบับเข้าให้ หมับเข้าให้แล้วก็หมับเข้าให้ครับผม จังหวะนี้เจ็บจัดวะ เบ็ดละ30ไปดิเอ้ยไม่ใช่30หมุนไปดิ เผื่อเข้าเผื่อได้เผื่อโดนนะเนาะ เราก็ต้องเผื่อไว้ก่อนนะผมจังหวะนี้อีกสักนิดชีวิตจิตแจ่มใส มาดิ โอ้โห วายมากันเพียบเลยแต่แม่งไม่เข้าให้เลยอะ่ะเกินไปหรือเปล่าวะ เกินไปหรือเปล่าวะ จะได้ผมจะได้ หนักๆเน้นๆกันสักบ้างหน่อยดิ มาดิจะได้กันต่ออีกนิดอีกนิดอีกนิด โอ้ย900เฮ้ย ไปกันต่ออ้อมอีกสัก10หมุนครับท่านเผื่อเข้าอะเนาะ เผื่อฟุกเข้าอะ เนาะจังหวะนี้ผมวายมาแล้วอันนี้ไม่เอานะถอยไปก่อนสวย มาอันนี้แหละ บังนี้โอ้ย อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะครับท่านจังหวะนี้เต็มเต็มเข่งครับผมรู้เรื่อง จัดไปสิครับ จังหวะนี้เต็มเต็มเข่งครับผม มาที่เท่าไหร่ครับผม30,000 บาทนะผมโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องวะ เอากันหน่อยเอากันอีกครับผมไหลกันไปต่อขอสวยๆของงามๆกันหน่อยน่าจะอุ้ยแล้วจังหวะนี้โดดซ้ำ มาสิครับ จังหวะนี้ของแท้ ของแท้ ของแท้บ่ มาสิโอ้ยอันนี้ไม่เอาไม่เอา อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะจ้ามาอีกแล้วครับผม สวยครับผมมา จบกันไปครับผมมาดีครับ จังหวะนี้แม่งโคตรเฟี้ยวว่ะเอาจัดเลยว่ะ สำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแม็กก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า